และคันนี้ปกติใครเป็นคนประจำการใครเป็นคนซิ่งมัน
ก็ลูกพี่ครับ
อ๋อ
เครื่อง
ครับ
เล็กน้อยเก็บสวยงามครับผม
เท่าที่เห็นนี่ไม่เล็กน้อยนะฝาก็เป็น billet
ครับผม
เทอร์โบก็เป็นเทอร์โบใหญ่
ครับ
ไอ้คันจะไปลองคันเมื่อกี้ ผมก็ดูแต่ถังน็อตมันจะกิ้ง ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการ Truck Only ครับผมโช้คอัพ AllStep ครับผมวันนี้ผมพามายังร้านชาญออโต้แม็กครับผมย่านนนทบุรีบางบัวทองครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าร้านนี้เขามีการติดตั้งโช้คอัพ AllStep แบบไหนรถอะไรไปดูกันครับ
To fly, I'm alive when you're mine.
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับ โช้คอัพ AllStep เวลาเราติดตั้งให้ลูกค้าไปแล้วเนี่ยความรู้สึกของลูกค้าในกลุ่มรถแต่งแบบนี้ เหตุผลใดทำไมก็ถึงเลือกใช้โช้คอัพ AllStep ครับพี่
ก็คือแบบว่ามันหนึบ ใช้งานก็โอเค
และจุดเด่นที่เราลองติดตั้งไปลูกค้ามี feedback มาเป็นไงบ้างครับ
ตอบรับถนนพวกถนนได้ดี
อย่างเงี้ยราคาที่ร้านเราสตาร์ทอยู่เท่าไหร่ครับ
ราคาก็ไม่แรงมาก ราคาเริ่มต้นคู่ละ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม
เรียกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของโช้คแบรนด์นี้เลย
ใช่
กับเจ้า AllStep กับรถที่แบบแต่งซิ่งแบบนี้
ใช่
ที่ร้านครับผมนอกจากสายซิ่งแล้วโช้คอัพ AllStep ยังมีใช้กับ รถในรูปแบบไหนครับ
ก็อย่างพวกรถตู้ทึบรถคอกแล้วก็รถบ้านทั่วไปครับ
อืมความแข็งกระด้างมันเป็นไงพี่
ไม่แข็งเลยไม่แข็งกระด้างเหมาะสำหรับแบบพื้นถนนทั่วไปของของบ้านเรา
อืม อ่าและเห็นบอกวันนี้เดี๋ยวมีผู้ใช้จริง
ใช่ครับ
ที่ใช้อยู่เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยน
ครับผม
ความรู้สึกพูดคุยกันว่าเอ้ยหลังจากใส่โช้คอัพ AllStep ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทไปแล้วเป็นยังไงถามคำถามท้ายครับพี่ครับแล้วบริการหลังการขายตั้งแต่ขายมา การรับประกัน ของตัวโช้คอัพเป็นไงบ้างครับ
มีการรับประกันหนึ่งปีแตกรั่วซึมอย่างเงี้ยทางบริษัทเขาก็รับเคลมให้
อืม
อ่าแต่แล้วก็ทางร้านเราก็จะมีแบบบริการแบบ service ให้ตลอด มีเหมือนบูชแตกอะไรเราก็เปลี่ยนให้เลย
อืมก็คือมีรับประกันอยู่ในโช้คอัพ AllStep หนึ่งปีเต็ม
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงอีกหนึ่งเสียงครับจากลูกค้าว่าหลังจากติดตั้งโช้ค AllStep ไปแล้วกับการขับขี่มันได้ feel ไหนกลับมามันคุ้มค่าเงินหรือเปล่าไปพบกับเขาครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ช่างเอ็มครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นชื่อมาเป็นช่างเอ็มแสดงว่าพี่เอ็มเนี่ยต้องเป็นคนทำรถ
ช่างทำเครื่องเสียงครับ
อ๋อพี่เอ็มเป็นคนเล่นเครื่องเสียงเกี่ยวกับรถยนต์พี่เอ็มรถกระบะคันนี้พี่เอ็มใช้ในชีวิตประจำวันใช้บ่อยไหมพี่
ครับ ทุกวันครับ
Daily use เลย
ใช่ครับ
กับเจ้ากระบะ All New สีเขียวเนี่ยนะ
ครับ
คันนี้พี่ตกแต่งอะไรไปบ้างเห็นโอ้โหใส่ล้อ เอ็ม เค ใส่อะไรมีตกแต่งอะไรไปบ้างครับ
ทั้งคันพี่ซิ่ง
ก็คือเครื่องยนต์เครื่องยนต์ทำหมด
ครับ
ตอนที่เราปรับแต่งกำลังแรงม้าคันนี้ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ยังไม่ได้วัดครับ
ก็ยังไม่ได้วัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เรียกว่าขับมันกว่าเดิมแน่นอน
แรง
แรงเลยใช่ไหม
ได้
แล้วพอเราเขาเรียกว่าเปลี่ยนติดตั้งโช้คอัพ AllStep ไปละ ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีนะออกตัวดีหนุก นุ่มนุ่มดี
คือแสดงว่า พี่เนี่ยต้องเป็นพวกเขาเรียกว่าชอบออกตัวสายซิ่ง
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าโช้คมันใช้ไม่ได้เวลาเราออกตัวจะรู้สึกเป็นไงพี่
มันกระด้าง
อืม
มันจะออกไม่ได้
แบบเขาเรียกว่าอะไรนะรถมันรถมันไม่เดินหน้า
ใช่ครับ มันจะสั่นแบบ เต้นๆอ่ะ
อ๋อแต่พอเราเปลี่ยนโช้คอัพ AllStep เข้าไป สองพันเก้าร้อย บาท ไอ feel เต้นนั้นมันหายไปจริงเหรอพี่
หายครับใช้ได้
จริงเหรอ
จริงครับ
เดี๋ยวลองให้ดูได้ป่ะ
ได้
จริงป่ะ
จริงครับ
แค่เราเสียเงิน สองพันเก้าร้อย บาทเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไออาการที่มันออกแล้วเต้นเนี่ยหายไปจริง
หายครับ
เดี๋ยวให้พี่เอ็มพาลองนิดนึง
ได้
ว่า คุ้มค่ากับเงิน สองพันเก้าร้อย บาทไหมอันนี้เป็นหนึ่งเสียงจากผู้ใช้นะครับว่าการเปลี่ยนโช้คอัพที่มันเขาเรียกว่าสมรรถนะที่มันใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ทำให้การขับขี่เราแบบเหมือนกับ
ดีขึ้น
ชัดเจนนะ
ชัดเจนครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูครับว่า คอมเมนต์ของพี่เอ็มจะจริงหรือเปล่าไปชมครับ
Double shot for the road, I can feel it in my soul. I'm a little jittery, if you're ready, let's go. I wake up in different cities, I can tell the time zone. I'm just hoping that you see me come before the night's gone. You are one million miles.
เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่าเจ้าโช้คอัพ AllStep ครับที่อยู่ในรถบ้านเนี่ยมันจะสามารถออกตัวได้แบบที่พี่เขาพูดเอาไว้หรือเปล่าครับผม จะมาถึงร้านทั้งทีครับจะดูแต่รถลูกค้าก็กระไรอยู่ครับผมมีทีเด็ดเก็บไว้หลังร้านคันนี้ครับเรียกว่าสเต็ปแต่งเต็มที่เลยครับผม
ครับผม
คันนี้มีปรับแต่งอะไรไปบ้างครับพี่ครับ
ก็มีปรับแต่งพวกช่วงล่างแล้วก็แม็กยาง
ครับผม
ครับผมก็มีเครื่อง
ครับ
เล็กน้อยเก็บสวยงามครับผม
อ๋อเดี๋ยวเราเริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนนะไอ้ที่บอกเล็กน้อยเก็บสวยงามเนี่ย ถามลูกพี่ยังครับว่าจ่ายไปกี่บาทครับเล็กน้อย
เป็นลูกไซส์เดิมครับผม
ครับผม
เป็นลูกไซส์เดิมแล้วก็แต่งพวกเทอร์โบพวก อุปกรณ์ตกแต่งอย่างเงี้ยครับ
โอ้เท่าที่เห็นนี่ไม่เล็กน้อยนะฝาก็เป็น
ทั่วไป
billet
ครับผม
เทอร์โบก็เป็นเทอร์โบใหญ่
ครับ
อินเตอร์เมื่อกี้บอกว่ามีลูกแสดงว่าเครื่องยนต์ต้องทำมา step หนึ่ง
ก็เป็นไซส์ standard ครับ
อ๋อก็คือไล่ข้างทำมา step หนึ่งเลยล่ะ
ใช่ครับ ไล่ข้าง
และอย่างที่บอกครับผมมาที่นี่ครับผมช่วงลงช่วงล่างคันนี้
ครับ
ใช้ของแบรนด์อะไรอยู่ครับ
ก็ข้างหลังจะเป็นของ AllStep ครับ
ครับผม
ใช้เป็นของ AllStep แกนยี่สิบมิล
อืมแล้วคันนี้ปกติใครเป็นคนประจำการใครเป็นคนซิ่งมัน
ก็ลูกพี่ครับ
อ๋อ
Double shot for the road, I could feel it in my soul. I'm a little jittery, if you're ready, let's go. I wake up in different cities, I can tell the time zone. I'm just hoping that you see me come before the night's gone. You are one million miles away. For you, I'll keep every night.
มาที่คันที่สามนี่
ครับผม
คันนี้นี่ดูแรงของแท้นะ
ครับ ก็ วิ่งสิบต้นๆครับ
โอ้โห คือคันนี้เป็นรถแข่งเลย
ใช่ตอนนี้ก็คือปลดประจำการแล้ว
อ๋อ
คือช้ำเครื่องมันช้ำมาเยอะ วิ่งหลายสนามแล้วครับ
อืม ก็คือตอนนี้ก็ไว้ขับเล่นแล้วล่ะพูดง่ายๆ
ใช่ครับเอามาขับเล่น
ปลดประจำการแล้ว
ครับผม
แต่คันนี้ก็ใช้ช่วงล่างของ AllStep เหมือนกัน
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าไอ้คันจะไปลองคันเมื่อกี้ ผมก็ดูเดี๋ยวถังน็อตมันจะกิ้ง เราเป็นคันนี้ดีกว่าไหม
ได้ครับผม
นะดูทรงแล้วมันมีความใกล้เคียงกว่านะ
ได้ครับ ครับผม
เอาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ที่เป็นรถแข่งเก่าด้วย
ใช่ครับ
จะแรงขนาดไหนแล้ว ใช้ช่วงล่าง AllStep
ครับ
รถจะวิ่งอาการเป็นยังไง
ได้ครับผม
Double shot for the road, I could feel it in my soul. I'm a little jittery, If you're ready, let's